เอาตัวนั้นมา
มีหลุมอยู่ตรงกลางหน้าผากพอดีอาจารย์ผมว่า
เอาไฟลงตรงกลาง
อ๋อ นี่เขาทำอย่างนี้แล้ว โอเคอ่ะ
ไฟไฟลงอย่าง
มี mark จุดอยู่ตรงหน้าผากตรงกลางพอดีจุดหลุมๆกลม
มันกะไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าติดกาวไปแล้วอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าว
แล้วแปะเลย
ไม่ได้ละเดี๋ยวลองลองลองไปดูก่อนนะไตเติ้ลไตเติ้ลไว้หน่อยก่อน เอาน้ำจับมาให้เขาจับมา ไม่ใช่เอาจับมาก่อน เฮ้ย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง มันมากค่อยก่อนได้คือแปะไปแล้วมันอยู่แล้วมันหยับเยื่อนไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เพราะมันยังมีตำแหน่งให้มันเนี่ย เราไม่เสื้อหรอก กลางมา นี่เห็นไหม เห็นไหมตรงไหนเหมาะ เหมาะอย่างอย่างเงี้ย
ได้ค่ะอาจารย์
ได้ค่ะอาจารย์
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ ลงมาข้างล่างนิดนึงค่ะ
เห็นไหม
ตรงตรงสันจมูกนิดนึงค่ะติดสันจมูกนิดนึง
ขาจมูกมันโนน
อ๋อมันนูนเหรอคะ
มันโหนก มันโหนกพี่ เดี๋ยวลูกน้องทำให้ดูหน่อย
สาธุค่ะ
กลางนะ
ตรงพอดี
ตรงไหม
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
อย่างเงี้ยตรงนะ โอเค อ้าวลนไฟ โอ้เหนียวกันเนี่ยนะ
ลนไฟ อ่ะ น้องโล
อ๋อให้ลนไฟใช่ไหม
ลนไฟให้ ลนไฟให้อุ่น
เดี๋ยวลงเลยไหม
อาจารย์ลนเอง
เราก็น่าสดสีแล้วนะ ยิ้มแก้มพ่อหน่อยนะ มันจะแข็งใช่ไหม
มันจะนิ่มจะนิ่มก่อน
พุทโธ
จะเป็นตัว
อิติปิโส
ปุ๊บก็จะแข็ง
ภวา ยิ้มแก้มพ่อหน่อยนะ เดี๋ยวละพอร้อนๆ นะ ก็ดูแล้วเหนียวน่าดูนะ
ถ้าสามเอ็มแท้น่าจะอยู่ครับว่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่เดี๋ยวขยับมาใหม่ที ยื่นมาอีกที เดี๋ยวนะได้โอเคนะ
สวยมากเลยค่ะอาจารย์ โอเค
ชึบ
อ่ะ สุดท้ายที่ปิดทองใช่ค่ะ
ปิดทองก็ไหน
ปิดแผ่นทองแล้วแต่พระอาจารย์เมตตาเลยค่ะ ค่ะ
นะ ตรงนี้ดีไปเนาะ
วัสลินวัสลินพร้อมเจ้าค่ะ
โอเคหัวใจแล้วกัน
ได้ค่ะ
หัวใจเลยผ้าไทย สาธุสังโฆติโสภวานามามิ สาธุ เขียนแผ่นว่า อืม เดี๋ยวจะไปกระลม โคติปิโส ขอให้มีจิตใจเด็ดเดี่ยว อืมจะลมไม่ได้เลยทองเนี่ย โคติปิโสภควานามามิหัง ที นี่ สามแผ่นเลยเหรอ
สามแผ่นเลยค่ะอาจารย์พุทโธธัมโมสังโฆ
พุทธธรรมสังโฆให้ฐานนี้เลยนะ ให้ปรารถนาอะไรเลย เดี๋ยวให้ พับเหล็กขึ้นมาอีกหน่อยนึงให้มันยืดไปตรงกลาง พุทโธติปิโตภควานะมามิหัง พุทโธติปิโตภควานะมามิหัง นิ่มหน่อยนี่เหนียว อาจจะไม่ถึงกิน